จะไปซื้อรถซาเล้งใหม่ให้ตาหารนะคะ แวะเติมพลังงานก่อนซื้อกาแฟ
เอาเป็นอะโวคาโดฟังที่ตัวของบด ได้อยู่ลูกได้คือกันครับ จ้ะ เอาหวานแบบใด
แวะร้านกาแฟก่อนแล้วเราค่อยเดินทางต่อ ไปค่ะวันนี้ จะไปซื้อรถซาเล้งใหม่ให้ตาหารนะคะ ไปดูกันเลยว่าจะได้รถ
กินของง่ายกินน้ำไม่ได้
คันสวยงามแค่ไหน วันนี้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์ตาหารนะคะ ว่าซาเล้งคันเก่า สตาร์ทเป็นชั่วโมงยังไม่ติดเลยเนาะ เราก็เลยจะไปทำเซอร์ไพรส์ให้พ่อ ไปการไปซื้อซาเล้งคันใหม่ให้พ่อ ใกล้จะถึงร้านรถแล้ว จะถึงร้านรถแล้ว จะไปดูรถของเราว่าเป็นยังไง ดูซาเล้งของเราติดตั้งเสร็จหรือยัง ตั้งเสร็จหรือยัง
ใช่เสร็จแล้ว 7.5
โอ้ ซาเล้งของเราติดตั้งลองดูสิ ลองดูลองดู
โอ้ยสองคนกูเอ้ย
มาสามถูก
เวลามันกินน้ำมันละลายกัน
เป็นไงสตาร์ทง่ายไหม สตาร์ทง่ายไหม
สองคนมันกินลงไปตกท้ายที่บอก ไป ใช่ครับมันเป็น บอกผมไม่ไปทางไหนที่ไม่ว่า เฮ้ย หาเรื่องรถที่เนี่ย
อ่ะไปนู่นแล้ว
รถไปข้างหน้าครับต้องรถไปข้างหลัง เหยียบเกียร์หน้าอย่างเดียวไม่ต้องเหยียบข้างหลัง
เกียร์นี่มันสิค่ะไฟค่ะ
แม่ไม่เกียร์มันนะเกียร์ครับ มันต้องเปลี่ยนสุดตรงไหน
ไม่โอเคเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่โอเคหมายถึงไฟมัน
705
เหรอ
ไอ้นี่เฉยไฟเกียร์มันข้างเลย
บ่ต้องกดไปข้างหลังครับเหยียบไปข้างหน้าอย่างเดียว เพราะว่าเหยียบข้างหลังมันจะเข้าเกียร์ ที่ยันบนถึงมือมันบอก
ที่ออกจากร้านหรือว่าไปอยู่น้ำเจ้าของไหมตัว
ใกล้จะถึงบ้านแล้ว บีบแต่ดิบีบแต่ดิ
พยายาม
เออ จอดนี่แหละ เออ อ่ะ นี่ เล่มเล่มเล่ม ไป ไปดูไปดู ไปดูรถก่อน อันนี้เล่มมันทะเบียนมัน ไป แม่มา ไปดูไปดู
มาหัวเราะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งมั่ง นี่คือคันเก่า นี่คือคันเก่า สตาร์ทไม่ค่อยติดแล้วค่ะ สตาร์ทยาก นี่คือคันเก่า
ว่าจะคือมีให้เนาะบาดนี้
ลองดู
อ่อนเป็นน้ำเป็นหองแท้ น้ำเป็นปลาของปลาเป็นไม้เนาะ
ลงปลาลงน้ำเป็นปลาตัวใหญ่นะแม่ ไปไปสักก่อน ไปไปสักก่อน เออขึ้นไปได้พุ่นละขึ้นไปได้พุ่นละ เออ นั่นละ มันพอแห้ง น้ำน้ำนะ ท่านคนนุ่มมากินตึ๊บมาเดียว ค่อยๆย่ำเขาโค้งค่อยๆ
เป็นไหนเป็นไหน
ถ้าเล่นไม่เนี่ยว่าเอาได้เอาออกแล้ว ถ้าเล่นเขาเองขนาดไม่เลย
อ่า
ไปป้าเป็นไม่เป็น ลงน้ำเป็นปลาลงน้ำเป็นโอ้ลงปลาเป็นพืชเนาะเขาก็เฮ็ดให้สมใจตัวเล็ก
เออชอบบอชอบบอ
ปลาของปลาเป็นขึ้นละ
เล็กกันถ้าเล่นก็ไม่เด้อ
อ่า
<laughs>
อันนั้นน่ะวิ่งนะ
เอาก่อนหน่อยคือ หาเงินหาคำอันนี้แท่ง โตที่ยัง
เออ ได้รถถูกใจแล้ว นั่ง
ไปละ
ยิ้มแป้นเลย
หาปลา
เออ
อ่า
ถูกใจถูกใจ
ฮะ <laughs> บ่มันว่าอะไรล่างดอกมันรถ มือสองมือสามแล้ว <laughs> แต่มือแรกที่ล่างอยู่
สรุป ถูกใจ ถูกใจทหาร
มันว่ามันหยังดอกกันนั่น